พร้อมแต่งหนิงปณิตาเปิดภาพเบื้องหลังคู่จิ้นดังถ่ายพรีเวดดิ้งสุดหวาน สร้างความฮือฮาให้กับบรรดาแฟนคลับเป็นอย่างมาก หลังจากที่ผู้จัดละครคนเก่งอย่างหนิงปณิตาได้โพสต์ภาพเบื้องหลังละครเรื่องโซ่เวรี ละครเรื่องดังที่หนิงเป็นผู้จัด และได้พระนางสุดฮอตอย่างมุกดาและเข้มหัสวีร์เป็นพระเอกนางเอกในเรื่อง โดยหนิงปณิตาได้โพสต์ภาพเบื้องหลังละครฉากที่พระนางนั้นแต่งงานกัน โดยโพสต์นี้ได้ช่างแต่งหน้าฝีมือดีเยี่ยมระดับประเทศอย่างน้องฉัตรมาแปลงโฉมให้นางเอกสวยปังเหมือนแต่งงานจริงๆเลยล่ะค่ะ แต่โพสต์เบื้องหลังเหล่านี้เป็นเพียงแค่การโปรโมทละครเท่านั้นนะคะ หลังจากนั้นต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์มากมายไม่ว่าจะเป็น ชอบละครเรื่องนี้ดูกี่ทีก็ไม่เบื่อค่ะ เข้มมุก พลาดไม่ได้เลยค่ะแม่หนิง แล้วก็ move on จากความน่ารักของครอบครัวนี้ไม่ได้ด้วยค่ะ จะรีบกลับบ้านเลยค่ะ ใจหายเลยไม่อยากให้จบเลยเนาะ ไม่เบื่อนะคะ คู่เข้มมุกดา ยิ่งดูเขาสองคนยิ่งเหมือนกัน รอละครอีกนะคะ เข้มมุก หลังสองเรื่องผ่านไปแล้วคุณหนิง รอดูค่ะไม่อยากให้จบเลย คุณหนิงคะ ขอละครเข้มมุกดาอีกนะคะ ต่อจากเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซกับบ่วงวิมาลานะคะ อยากให้ทั้งคู่เจอกันบ่อยๆค่ะ ขอติหน่อยได้ไหมคุณหนิง ละครเรื่องนี้ผู้จัดใส่กัญชาไปเปล่า ดูแล้วติดต้องกลับไปดูย้อนหลังเกือบทุกวัน ผู้จัดก็สวยเก่งนักแสดงไม่ต้องพูดถึงดีมาก เพอร์เฟกต์ลงตัว และวันนี้เราก็ได้นำภาพมาฝากไปชมกันเลยจ้า